อนุกรรมการเข้ามา เป็นอนุ
เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2560 ที่โรงแรมรัศวรรณรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีภารกิจหน้าที่ อย่างน้อย 10 ข้อ นะของ
นายนพรัตน์อู่ทอง
ภาร
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต
กิจของกรรมการศูนย์ มันมี 12ข้อ นิเทศมา
1 ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย
จากแต่ละ เขตนะครับที่มาประกอบกันเป็นชุดนี้
ประธานคณะกรรมการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่
ที่รับผิดชอบ
16 หรือ
หน้าที่หลักของ ICT
CLUSTER 16 ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานและสนับสนุนการศึกษาทางไกล
คณะอนุกรรมการ ก็จบแล้วครับ
ระดับภูมิภาค
เสร็จแล้ว
ภาค 16 ซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การ
ผมอยากให้เพิ่ม เอา
คืออย่างนี้
ศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เข้าใจที่ท่านบันว่าแต่ว่าเวลาเราเขียน
ศึกษานิเทศ และบุคลากรทางการศึกษาจาก 12 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใน 4 จังหวัด คือ เชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน โดยการประชุมครั้งนี้มีจุดประสงค์ที่สำคัญคือ การพิจารณาดำเนินกิจกรรม
หนึ่งหรือสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราออกแบบไว้แล้วล่ะเดี๋ยวผมจะไล่ชื่อคนให้ฟังก็ได้
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ตามที่ประเทศเนี่ยชัดแล้วเนาะ
ได้มอบหมาย พร้อมจัดสรรงบประมาณจำนวน 500,000 บาท
พัฒนาบุคลากรจะเอาด้วยไหมครับในคณะนี้
ต่อศูนย์ประสานงาน ซึ่งในที่ประชุม ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาด้วย DLTV หรือการพัฒนาการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ครับ ครับ
และ DLIT หรือ
เราเนี่ยเนาะ
การศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ
2 คณะทำงานนิเทศ
การกำหนดเกณฑ์และคัดเลือกโรงเรียนต้นแบบ
ของท่านสายสวัสดิ์ 3 คณะ
DLTV และ
จะมีงานอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมครับ
DLIT การวางแผนจัดทำมาตรฐานการจัดการเรียนการสอน
ดูจากหน้าที่ 12 ข้อทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
DLTV และ DLIT เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาทางไกลอย่างต่อเนื่อง
แต่ละงานก็ไป ดีไซน์เนื้องานออกมานะตามแผนปฏิบัติการว่าจะเอาไปทำอะไรอย่างคณะกรรมการบริหารศูนย์เนี่ยก็อย่างนี้ครับเอากรรมการมาประชุม
ทั้งนี้ในช่วงท้ายก่อนปิดการประชุม นายนพรัตน์อู่ทอง ประธาน CLUSTER 16 ได้กล่าวขอบคุณ
ก็
ในพลังสมัครสมานสามัคคี
ไม่มีงบเนี่ย
ของชาวการศึกษา
ก็จำเป็นจะต้องใช้จากงบบริหารศูนย์นี่
จากทั้ง 12 เขตพื้นที่การศึกษาใน CLUSTER
ให้ดูแล
16 ที่ได้ร่วมกันรณรงค์
จังหวัดนราธิวาส
ประชาสัมพันธ์และรับบริจาคเงินช่วยเหลือโรงเรียนและนักเรียน
นราธิวาส คือเขามอบเป็นคลัสเตอร์นะดูแลเป็นรายจังหวัดไป
ที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้
คลัสเตอร์ 15ดูแลจังหวัดปัตตานี
ซึ่งยอดรวมล่าสุดเมื่อวันที่
16 ดูแลนราธิวาสอะไร
1 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา
ก็ให้ทางนราธิวาสเปิด
มียอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้น
บัญชี ชื่อบัญชีเลขบัญชีธนาคารอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็แจ้งหนังสือ
649,118 บาท ซึ่งทั้งนี้จะยังคงเปิดรับ
ไปยังทุกคลัสเตอร์ทุกเขตในคลัสเตอร์เราให้ช่วย
และ รับการบริจาคต่อไปเนื่องจากสถานการณ์ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดทางภาคใต้ยังคงต้องการรับความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
โอนเงินโดยตรง นะที่เป็น เงินบริจาคช่วยเหลือลงไป จะโอนกี่รอบก็ได้มีเงินเข้ามาก็โอนตลอดณเวลานี้เมื่อคืนนี้ จำนวนเงินช่วยเหลืออุทกภัยที่คลัสเตอร์ที่เขตต่างๆในคลัสเตอร์เราเนี่ย โอนไปให้จังหวัดนราธิวาสแล้วนะครับ เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์เมื่อวานเนี้ยนะ 649,118 บาทนะ649118นะครับ649118แต่ว่าที่ยังไม่เห็นโอนเลย